ช่วยแล้วนะแขวนฮะช่วยแล้วแขวนแขวนนี่เหรอเอวต่อดิต่อดิพวกกี้ได้อีกว้ายไม้ปลักขลิบ หานพิษซ่าหน้าสับปะารอยเย็นโอ้ยเก่งมากโอ้ยยอกอะไรวะโดด ตีลังกาโอเคโอเคอันนี้อะไรรงอันนีอะไรอ่ะนั่งยนั่งวตวจตวจอะไรอันนี้ตวจอะไรยกหมอ